อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในย่านเมืองเก่าจังหวัดน่านที่กำลังมีการปรับปรุงส่งเสริมเรื่องของอารยสถาปัตย์มาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือที่วัดภูมินทร์สถานที่มีจิตรกรรมฝาผนัง ปู่ม่านย่าม่าน กระซิบรักบรรลือโลกครับ สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลรณรงค์ขับเคลื่อนเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในพื้นที่ สิบ จังหวัดทั่วไทย โดยมีเครือข่ายมนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์จากการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการของสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ เป็นกำลังหลักสำคัญในการเป็นทัพหน้า ลงพื้นที่สำรวจและเตรียมความพร้อมทางด้านอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและมนุษย์ล้อหรือคนใช้รถเข็นรวมถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็กซึ่งล่าสุดได้มีการจัดประชุมเครือข่ายมนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์ภาคเหนือเพื่อหารือกันถึงแนวทางการขับเคลื่อนเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลอย่างเข้มแข็งต่อเนื่องที่ลานวัดภูมินทร์ข้างพระอุโบสถจตุรมุขที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักบรรลือโลกที่จังหวัดน่านนี่แหละครับ พวกเราทุกคนจัดแถว พร้อมลุยไหม ไป ลุย วัดภูมินทร์นี่ฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมที่ล้ำค่าที่สำคัญของย่านเมืองเก่าจังหวัดน่านนะที่มีการปรับปรุงส่งเสริมเรื่องของอารยสถาปัตย์มาโดยตลอดต่อเนื่องอ่าเห็นไหมมีทางลาดตรงนี้มีอยู่จุดเดียวที่ทางวัดเนี่ยยังกำลังคิดจะทำอารยสถาปัตย์จะเป็นทางลาดหรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มลิฟต์ไม่ใช่เรื่องยากและยุคปัจจุบันใช่ไหมทุกอย่างทำได้ขอให้มีใจเนี่ยใช้ใจเป็นประธานใช่ไหมนี่ฮะแต่ว่าแน่ๆตอนนี้รอบวัดเราเข็นไปได้สบายเห็นไหม ผู้สูงวัยนี่มากันเยอะเห็นไหมเนี่ยครอบครัวพามาเที่ยวกันนี่ก็ทางเข้าด้านหลังก็จะเป็นบันไดนะเดี๋ยวอนาคตก็จะเป็นอาจจะเป็นทางลาดข้างในก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักอยู่เนี่ยโอ้โหเนี่ยซึ่งล่าสุดนี่ทางวัดภูมินทร์นะครับก็ได้มีการ ส่งเสริมสร้างทำอารยสถาปัตย์แล้วก็มีห้องสุขาแล้วนี่เดี๋ยวจะบอกนะ ว่าถามว่าอันเนี้ยทางลาดเข้าห้องน้ำเนี่ยคิดว่าอันนี้ถูกต้องหรือผิด
ผิดเพราะมันไม่มีชานพักข้างหน้า เวลาเราจะไปเปิด เวลาเปิด
เออ โอ้โหโอ้โหสุดยอดมาก แม่ แต่ว่าโดยโดยการเริ่มต้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ก็ค่อยปรับปรุงแก้ไขพัฒนาเนี่ยเป็นงานของพวกเราไงตัวเราคนใช้แบบขอสับมันจะง่ายกว่าพวกเรา อันนี้อยู่ด้านหน้าวัดนะเนี่ยเห็นไหมก็จะเช็คอินอ่า และใครก็ตามที่ได้มาเมืองน่านในช่วงวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ต้องแวะมาเที่ยวชมถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่านบริเวณถนนผากองด้านข้างวัดภูมินทร์กันด้วยนะครับเพราะที่นี่เป็นแหล่งรวมสินค้าและอาหารพื้นเมืองที่ต้องห้ามพลาดนะครับผม เสื้อผ้าอาภรณ์ นี่ผ้าพื้นเมืองนะเนี่ยเห็นไหมผ้าพื้นเมืองเยอะเลยนะเขาก็เนี่ยมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของท้องถิ่นนะ แม้แต่คนขายยิ้มสวยๆเลยเห็นไหม โอ้โหเนี่ย เนี่ยเครื่องเงินเครื่องอะไรเขามีเยอะแยะเลยนะนี่กระเป๋าพื้นเมืองเห็นไหมนี่นะสวยๆนี่ใบเท่าไหร่อย่างงี้โอ้โหสามร้อยยี่สิบนี่ถูกมากนะนี่ก็เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนนะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของชาวบ้านนะ น่ารักเลยนะ โอ้นี่ไหมผืนละห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ทอกันเป็นสัปดาห์มั้งเนี่ย ทอกันหลายวันเลยกว่าจะได้นะแต่สวยงามมากนี่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของท้องถิ่นนะ อันนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้านหลังนะเนี่ยก็จะมีทางลาดมีอารยสถาปัตย์ จัดเต็มมากนะมีห้องน้ำมีอะไรนะที่จอดรถพร้อมเลย เห็นไหมอาหารเยอะแยะ นี่ขนมครก โอ้โหนี่สดๆกันเลยทีเดียว
เราต้องให้กินร้อนๆ
โอ้โหนี่ นี่สูตรต้นตำรับขนมครกนี่ชอบมากหากินยากเนี่ยสมัยนี้ ร้อนหรือเปล่า
กินแล้วไม่ต้องพูดถึง ร้อนร้อน
นั่นแหละครับจังหวัดน่านเมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ให้ชวนหลงไหลอย่าลืมไปเที่ยวจังหวัดน่านกันนะครับแล้วเสาร์หน้าบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงกลับมาพบใหม่ครับรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อสถานีข่าวเนชั่นรวมพลังขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย